สวัสดีครับผม <laughs> อัปเดตเล้าเป็ดนี่นะฮะ เสร็จแล้วครับผม หายไปหลายวันเลยนะฮะ ก็ยุ่งๆครับทำเล้าเป็ดนี้ด้วยแล้วก็ <laughs> หลายๆภารกิจนะครับ เนี่ยฮะก็ต่อเพิ่มมานี่นะครับ เต็มพื้นที่นะครับ เต็มแบบเต็มจริงๆนะครับ ขอบสระ นะฮะ ขอบสระนี่แบบว่าขอบนี้ไม่มีให้เดินเลยนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลยอ่า นะฮะก็อาจจะต่อไปถึงสุดเสานี้นะครับ ก็เลี้ยงเพิ่มได้อีกนะครับ นี่ นะฮะปลาปลาน้อยปลากินไอ อะไรพวก ไอกาบมะพร้าวมั่งอะไรมั่งนะกาบถั่วเหลืองมั่งจุ๊บจับจุ๊บจับนะฮะนะ ก็มากิน ตัวเงินตัวทองเยอะนะเสียดายนะครับ แม่งก็ ปลาก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ตัวเงินตัวทองกินของเราหมดนะฮะ ครับเก็บไข่กันก่อนครับ ไม่ได้พาเพื่อนๆมาเก็บไข่หลายวันเลยนะฮะ สามแล้วครับ สี่ครับผม ห้าหก อ่าหกหกแล้วโอ้ยมีตรงนี้ด้วยหน่อยหนึ่งนะฮะ เจ็ด แปด เก้า นี่นะฮะโอ้ สิบ สิบเอ็ดสิบสอง อ่าฮะ โอเค ไม่น่ามีนะครับ สิบสองสิบสอง มองหาครับมองหานี่เขาก็กินข้าวกันไปแล้วนะเดี๋ยวนี้ผมจะขุนอาหารก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะหิวนะก็เลย ให้เขากินอาหารก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเก็บไข่นะฮะ สิบสองแล้วเนาะโอเค มาต่อครับสิบสามสิบสี่สิบห้า โอ้ก็ไข่เยอะนะฮะปรับขึ้นมาแล้วนะครับ ที่หายไปก็ ไม่ได้พาเพื่อนมาดูเลย นะฮะ สิบแปดครับผม ปรับขึ้นมาเป็นหกสิบได้แล้วนะ ผมว่านะ เพราะเมื่อวานก็ห้าสิบกว่านะครับ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะฮะ เรามาลุ้นกันว่าจะถึงหกสิบหรือเปล่าวันนี้นะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ นี่ อ่า ยี่สิบแปดครับผม ไข่เค็มเมื่อรอบที่แล้วนะครับที่ทำเป็นสูตรใบเตยนี่ก็ กินบ้างแจกบ้างก็หมดแล้วนะครับ <laughs> อร่อยดีนะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อ่า อร่อยนะเพื่อนๆท่านใดที่ลองทำแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะฮะ อึ๊บสามสิบสองนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะน้อยลงนะครับ สามสิบสองโอเค นี่เยอะเลยนะครับ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดครับผม สี่สอง สี่สาม สี่สี่ มีลุ้นแล้วครับผม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด อ่า สี่แปด โอเคครับผม สี่สิบแปดครับ มีลุ้นนะครับ มีลุ้นนะครับ อ๋อ มีนิดหน่อย สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด อุ้ย หลุดมือ หลุดมือ เกือบไปแล้ว ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม โอเค ไม่ได้เป็นไร ห้าสิบสี่ ผมนึกว่าไข่ใบอื่นแตกใส่นะ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ว้าว ขาดหนึ่งฟองครับผม ขาดหนึ่งฟอง ขาดหนึ่งฟอง มีไหม อึบ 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 ยังไง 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 อุ้ย ตกใจ ประตู <laughs> ลมมันพัดนะ ตกใจ ว่าห้าสิบเก้าเองเหรอ ฟองเดียวเอง ยังไงครับ เหมือนจะไม่มีแล้ว <laughs> นะ เออ เสียดาย เสียดาย นะครับ โอ้โห ลุ้นมากเลยเมื่อกี้ ไม่แน่นะ อาจจะมีแบบ ตอนนี้เขากำลังนอนนอนอยู่ อาจจะมีไข่ปุ๊ดออกมาแล้วก็ได้ฟองหนึ่งนะ อาจจะได้หกสิบนะครับ อาจจะเป็นไปได้ อ่า พอดีตอนนี้น้ำก็ขึ้นแล้วนะ ก็ น้องๆเป็ดเราก็สามารถที่จะ ลงไปเล่นน้ำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับผม เดี๋ยวเอาไข่ตั้งไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ ก็ตรงนี้มันด้านข้างนี้มันก็เสร็จแล้วแหละ เหลือช่องด้านบนนี้ก็ไม่ปิดนะ ก็เอาแค่นี้นะครับ เพราะว่า ตรงฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็เอาแค่นี้นะฮะ เดี๋ยว ไปซื้อตะข่ายก่อนเพราะตะข่ายหมดด้วยแหละส่วนหนึ่งนะตะข่ายหมดก็เหมือนฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ไม่ได้ปิดนะข้างบนก็ปิดแค่นี้นะ ก็น่าจะได้แหละแค่นี้นะครับเราแค่กันแบบ บางทีตัวอะไรมันแบบปีนขึ้นมาแล้วมันเจอตะข่ายมันก็จะลื่นมันก็ร่วงไง นะก็น่าจะพอได้อยู่เพราะว่าตะข่ายมันก็สูงพอสมควรแหละ อ่าโอเคนี่ประตูเก่านะครับ ยังไม่ได้เอาออกครับแล้วก็พังแล้วด้วยนะ ต้องเอาออกนะครับแล้วก็ทำตรงนี้ให้มันทึบนะแล้วก็ทำประตูเป็นช่องเดียวนะครับ ก็จะยึดหลักประตูของน้องเป็ดเอาไว้นะครับ พิงไว้ก่อนครับอ่า นี่ครับผมนั่นไงเห็นไหมครับเพื่อนๆ ผมบอกแล้วหกสิบนะครับนะ สุดยอดไปเลยครับผมนะเป๊ะจริงๆวันนี้ ผมก็ไม่คิดว่าจะถึงหกสิบนะเพราะประมาณห้าสิบกว่านะแต่เห็นช่วงนี้เขากินอาหารและเกลี้ยงเลยนะอาหารหมดนะก็เพิ่มปริมาณขึ้นมาหน่อยนึง นะครับก็ผมผมเดี๋ยวนี้ผมดูตามสถานการณ์นะ เขากินเยอะ ก็เราก็จะเพิ่มครับมันจะทำให้ไข่ก็ดีขึ้นนะฮะ บางทีเขาเห็นเขากินน้อยมากๆก็ต้องดูด้วยว่าเกิดจากอะไรนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับเกือบทุกคลิปนะฮะว่าเป็นเพราะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเวลาเพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงก็จะได้ไม่ต้องเป็นกังวลมากนะฮะอ่า เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำประตูนี้นะครับเนี่ย ทำทำประตูเป็นตรงนี้นะฮะ หรืออาจจะทำประตูตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้ปิดทึบนะปิดทึบไปแล้วก็เอานี้ออกแล้วก็ทำประตูตรงนี้แทน นะครับแต่เปลี่ยนนะเปลี่ยนเอาเป็น ประตูที่มาตรฐานกว่านี้นิดหนึ่งนะครับผม <laughs> หรืออาจจะย้ายประตูนี้แหละครับ นะฮะมาไว้ตรงนี้ นะ ก็กั้นแค่เป็ดออกนะครับ แล้วเราก็เดินออกด้วยนะก็เป็นประตูเตี้ยๆนะครับเป็ดไม่นี่อยู่แล้ว นะครับ อืมประมาณนี้นะฮะ แต่ประตูมันจะแคบไปเนาะรู้แล้วเนี่ย ใช่ไหมอ่าช่องมันนิดเดียวเนาะ อืม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทดสอบอ่านี่ก็อาจจะเลื่อยออกอ่ะเดี๋ยวก็มารอดูอีกทีว่าจะเอาไง <laughs> นะฮะเอาก็อัพเป็นอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเออ ไปครับผมก็หกสิบฟองนะวันนี้นะครับ นี่ฮะ ก็พอเสร็จโปรเจกต์ขยายเล้าเป็ดใช่ไหมครับ เป็นโปรเจกต์เร่งด่วนที่ต้องทำนะฮะแล้วก็ผลสรุปคือว่านะครับ อ่าสะพานนะครับ โอเคนะครับน้ำถึงนะครับแต่ไอ้ที่ล้อมด้านนอกเนี่ย กำลังจะเจ๊งอีกแล้วนะครับ <laughs> พอดีใช้ลวดมัดไว้แล้วก็มันอ่ะเป็นสนิมพอมันเป็นสนิมมันก็หลุดเนาะไอ้ที่เป็นไม้เนี่ย ตรงเนี้ย นะผมก็จะต้องอ่ามีการ ลงไปทำหลักใหม่นะครับทำหลักใหม่นะฮะแล้วก็อาจจะขยายเพิ่มนะครับ ขยายเพิ่มให้ลงไปนู่นอีกนะครับให้มันลึกลงไปตรงนู้นนะครับ แต่ทีนี้ก็คือปัญหาคือว่าน้ำมันมาแล้วนะครับน้ำมันมาแล้วเนี่ย ปัญหาคือตอนเราลงไปเนี่ยมันต้องว่ายน้ำทำครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเรานะครับไหนจะอุปกรณ์อีกไหนจะตะปูอีกค้อนอีกนะฮะต้องเปลี่ยนเป็นตะปูนะฮะเพราะว่าใช้ลวดมัดแล้วมันมีปัญหาคือเนี่ยพอสนิมกินปุ๊บมันขาดเลย นะแต่ถ้าตะปูเนี่ยตัวมันใหญ่นะฮะตัวมันใหญ่สนิมกินนั่งอะไรมั่งแต่ คือมันก็ไม่ขาดง่ายนะฮะ คือถ้าอยู่ใต้น้ำอ่ะมันจะพังช้ากว่านะครับไอ้พวกตะปูพวกอะไรเงี้ยแต่นี่มันอยู่ถ้ามันอยู่ด้าน ด้านบนเหนือน้ำขึ้นมามันโดนไอน้ำจากข้างล่างขึ้นมามันก็จะเป็นสนิมนะครับ ก็ถึงอายุมันมันก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ อ่านี่ครับกำมังก็น้ำแห้งเหือดไปหมดแล้วนะ นี่ แต่น้องเป็ดก็ลงเล่นน้ำกันได้แล้วครับก็สบายนะ นี่อัปเดตนะครับนี่อ่ะบรรยากาศ ข้างๆเราหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวไปเมื่อวานนะฮะข้าวนะครับไม่รู้ได้เท่าไหร่เมื่อวานผมไม่อยู่นะกลับมาเห็นรถเกี่ยวขึ้นไปแล้ว นะ ทีนี้ก็สบายเราแล้วครับอินทรีย์วัตถุที่เราต้องการนะฮะให้น้องเป็ดไข่นะครับนี่เราก็จะเก็บมานะฮะแล้วก็กองให้เต็มล้าวเลยนะครับผมนี่ แล้วก็อาจจะมีการเอามากองไว้ด้านนี้ด้วยนะด้านในล้าวนี้ด้วยนะครับไว้ด้านข้างนะเวลาเขานอนกลางวันอะไรเงี้ย นี่ ก็เย็นสบายครับช่วงนี้นะฮะอากาศร้อนจริงนะครับแต่น้องเป็ดผมก็เย็นสบายนะเล่นน้ำแล้วขึ้นมาพักในร่มได้เพราะว่าร่มตะขบเรามีเนาะ อ่าว่าเดี๋ยวจะไม้ ไม้แต่ต้นตะขบนี่เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับแล้วก็ จะปลูกเป็นผลไม้ขึ้นมานะฮะตรงนี้นะฮะ แต่เราต้องลิดลิดกิ่งลานกิ่งต้นตะขบให้มันแบบโปร่งๆโล่งๆนะครับเนี่ย เอาให้มันโล่งๆนะฮะเพราะว่าเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าให้มันมีแสงส่องถึงต้นไม้ที่เราจะปลูกเพิ่มนะครับ อืม อยู่ธรรมชาติครับค่อยๆสร้างค่อยๆทำไปนะฮะ ก็ตอนนี้เอ่อเริ่มขยับขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ด้านในนู้นนะครับเพื่อนๆที่รอ คลิปวิดีโอทำเล้าเป็ดนะครับก็ เตรียมรอชมกันได้เลยนะฮะว่าเสร็จไปถึงไหนแล้วนะครับก็ผมผมไม่ได้รีบทำนะครับ ค่อยๆทำนะครับมีแรงแค่นี้ก็ทำแค่นี้เพราะว่า ติดหนึ่งคือผมทำคนเดียวนะอ่าแล้วผมทำเล้าใหญ่นะครับมันก็เกินตัวผมไปหน่อยหนึ่งนั่นแหละนะดูว่าบางคนมาบอกว่าเฮ้ยที่ทำคนเดียวก็จริงแต่ทำไมทำเล้าใหญ่ล่ะมันเกินตัวไม่จ้างคนมาช่วยนะฮะลูกจ้างแถวบ้านผมหายากมากเลยนะครับ <laughs> แล้วก็เลยต้องทำคนเดียวนะฮะ วันละสี่ร้อยนะครับแต่ทำแบบเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดก็ เอาแรงตัวเองคนเดียวดีกว่านะช้าแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราไม่ได้รีบนะฮะ เราก็ไม่เน้นทำอย่างอื่นต่อนะครับ น้ำในนานี่เราแห้งหมดเลยนะเหลือแค่น้ำในสระนี้กับในร่องตรงนู้นนะครับ อ่านี่ประมาณนี้ครับอัปเดตนะฮะ อ่า มะม่วงก็ยังมีให้กินเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆท่านใดแวะเวียนมาแถวบ้านผมก็ มา แวะมาเยี่ยมชมก็ได้นะครับขับผ่านอำเภออ่าอำเภอ ขับผ่านจังหวัดชัยนาทนะครับขึ้นไปสายเหนือนะครับถ้าสมมติจากกรุงเทพขึ้นไปสายเหนือนะครับก็น่าจะผ่านจังหวัดชัยนาทอยู่แล้วนะฮะแต่แค่ว่า ถ้าวิ่งเส้นเอเชียมันจะมันจะผ่านแบบว่า แทบจะมองไม่เห็นจังหวัดเนาะ เพราะว่าจังหวัดผมมันอยู่แบบว่า <laughs> เป็นที่มันเป็นที่สนใจสำหรับเพื่อนๆทุกคนมากนะครับอ่าส่วนนกก็คือเป็นส่วนนกที่มันไม่ค่อยจะมีนกแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยไม่ค่อยโด่งดังเท่าไหร่นะครับ นะก็เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านก็อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผมแล้วก็ มาพูดคุยกันได้นะฟาร์มผมอาจจะไม่มีอะไรให้เพื่อนๆได้ดูอะไรมากมายนะครับแต่เพื่อนๆที่อยากได้ความรู้หรือ อยากได้ประสบการณ์นะครับเพื่อที่จะเอาไปปรับใช้หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าแวะผ่านมาก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเผื่อเนี่ยฮะมะม่วงยังมีอยู่ก็จะให้มะม่วงไปกินฟรีนะฮะ มีอะไรก็ให้ให้ไปครับแจกแจกไปนะฮะโอเค โอเคครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะโอ้ยเดี๋ยววันนี้พูดลิ้นพันกันอีกแล้วนะฮะไม่ได้อัดนาน อ่ะ อย่าลืมนะครับผมถ้าใครชอบวิดีโอผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม นะครับผมทีนี้ เพื่อนๆท่านใดที่สงสัยนะครับก็อย่าลืมนะฮะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอไหนๆก็ได้นะครับที่เพื่อนๆเห็นวิดีโอนะฮะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ วันนี้นี่ครับหกสิบแล้วนะครับผมใน เดี๋ยวเจอคลิปไข่เค็มก็มีนะฮะ รอดูกันครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย